พระสมเด็จของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับรุ่นแพ4,000นะครับนี่บล็อกข้าง2จุดนะครับนี่จะมีจุด2จุดอยู่2ข้างขององค์พระนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับด้านล่างครับก็จะมีตะกรุดคู่อยู่นะครับแล้วก็จะมีรอยเดือยติดอยู่ตรงกลางครับนี่ มิติพระนะครับนี่โอ้โห คมติดชัด นูนมีมิติครับ ลักษณะพระครับอกเป็นอกคุดนะครับเศียรจะเป็นเศียรโตกลมๆนะครับนี่ดูซุ้มครอบแก้วนะครับนี่เรียวคมติดชัดนะครับ พระนี่ ได้เห็นเนื้อพระนี่ครับต้องเนียนๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับนี่พระถึงยุคแน่นอนนะครับส่วนด้านหลังนะครับใบหน้าของหลวงพ่อครับก็จะติดคมนะครับนี่เห็นไหมครับนี่มีมิติครับตาจมูกปากครับตาปั๊มนะครับนี่วัดพิกุลทองนะครับแล้วก็ตาปั๊มครับภาษาขอม ด้านล่างก็เขียนคำว่าแพ4,000นะครับ นี่อักขระยันต์ลึกชัดเจนครับนี่ข้างครับต้องมี2จุดแบบนี้ครับนี่ จุดจะลอยนูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่ ด้านบนก็เป็นตะกรุดทองคำนะครับนี่ส่วนด้านล่างครับจะมีตะกรุดคู่นะครับแล้วก็จะมีรอยเดือยติดอยู่ตรงกลางนะครับนี่ ส่วนใครมีแบบนี้ครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ